だらねえな、クソ親父。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม SIN คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีตังค์นะฮะ อยู่กับ Naruto Shippuden Ultimate Ninja 4 นะครับแหมวันนี้มาเล่นเนื้อเรื่อง สั้นๆนะครับสำหรับ part นี้เนาะประมาณ 10 กว่านาทีเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นเนื้อเรื่องของไอ้นี่นะฮะ อะไรเนี่ย battle ของเพื่อนกับเพื่อนนะครับผม ก็ไงอย่าพูดว่าทำเพลงครับ part นี้สั้นๆนะฮะดูขำๆ ไปดูกัน ว่าเป็นเช่นใด นะครับ โอเคอยู่ที่สงครามเดิมครับเมื่อ part ที่แล้ว A Battle Alone อันนี้ตอนที่โอบิโตะดูด
お前のかつての夢は火影になることだった。ナルトはな、
คาคาชิมานะฮะ นารูโตะอยากจะเป็นโอคาเงะเหมือนนายเลย
今でもそうなんだよ。お前は知らず知らずのうちに、
เขาฝึกฝนตนเอง
かつての自分と
นะครับ อันนี้ผมก็แปลมั่วนะ <laughs> น่าจะตามนั้นแหละครับ
今のナルトを重ね、ナルトの言葉を
เขามีความพยายามเหมือนนายแหละ
かつての己の言葉として聞きたがってる。お前自身、かつての自分に否定されたいと望んでいるんじゃないのか。
หัวเราะนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ナルトの心の内が分かっているからこそだ。
เหมือนจะยัง แบบโกรธแค้น
その全てを否定してやりたくて。
เรื่องสมัยก่อนนะฮะ เมื่อ20 ปีที่แล้วนะฮะ
それともう一つ言っておくが、お前が俺に対して
ไอโอบิโตะเนี่ยมันอยากจะเปลี่ยนโลกใหม่นะฮะมันไม่ยอมรับโลกแห่งความเป็นจริงนะ
後ろめたく思うこと自体おこがましいのさ。
ที่ลินตายนะฮะ
俺が戦争を起こした理由、
ลินเดสมอลเล่กงโกงกงขี้นะฮะ
お前とリンのことだけだと思っているなら、見当違いもいいところだ。
โดนคาคาชิเสียบไปนะครับผม ซึ่งมันก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมถึงต้องฆ่าลินนะครับผม
知っているのさ、
ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วใน
すべて。
part นั้นนะ
あの時、
ว่าลินเนี่ย
リンは霧隠れにさらわれ、
โดน หมู่บ้านหนึ่งจับไปนะฮะแล้วก็เอาร่างสองหางจำไม่ผิดนะ
賛美の人中力にされていたこと。そして、
สิง
美獣の力が暴走することを恐れ、
เข้าไปในตัวของลินนะครับแล้วก็ ส่งกลับหมู่บ้านนะครับเพื่อ
リンが
จะเอา
自ら選んでお前の手にかかったことも。
สองหางเนี่ยออกมาถล่มนะฮะถล่มหมู่บ้านนั่นเอง
それを知っていて、なぜ。
ตามนั้นนะครับผม
俺にとって、
แต่ตอนนี้ก็คงพูดอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้วฮะ
リンを守れなかったお前は偽物だ。
ต้อง รบกันด้วยดาบ ต้องสู้กัน
そして、リンは俺の中で死ぬべき人ではない。よって、死んだリンも偽物でしかない。こんな状況ばかりを作ってきた忍びのシステム、里、そしてその忍びたち。俺が本当に絶望したのは、
ถึงจะรู้เรื่องนะครับ ฉันจะเปลี่ยนโลกใบใหม่ฉันไม่ยอมรับโลกแห่งความเป็นจริง
この世界そのもの、
โลกที่มันมืดดำนะฮะ
この偽物の世界にだ。
ナルトが言ったはずだ。
แต่นารูโตะไม่เป็นอย่างนั้น
心に本物の仲間がいないのが
นะครับ
一番痛いんだと。今のお前はその本物のリンも消そうとしてるんだぞ。
カカシ、俺はもう空っぽなんだよ。風穴の開いた俺の心はもう痛みすら感じない。
だから一人妄想で穴を埋めようと考えてるのか。
นั่นแหละฮะก็ตามที่ผมเล่าไปนะครับมันก็คุยกันเรื่องแบบนี้นะฮะ
そんなので本当に心の穴が埋まるとでも思っているのか。
ではこんな世界にいてどうやって穴を埋める。
สร้างเวอร์ใหม่
オビト、
โอบิโตะ
心の穴は他のみんなが埋めてくれるもんなんだよ。
綺麗事をぐだぐだと。現実を、この世界の仲間との思いを捨てきってこそ本当の幸せがある。
忍びの世界でルールや掟を破るやつはクズ呼ばわりされる。けどな、仲間を大切にしないやつはそれ以上のクズだ。そして
ตาเหลือกกันเลยทีเดียว
仲間の思いを大切にしないやつは
เหมือนจะพร้อมจะสู้กันแล้วครับผมมา
さらにそれ以上のクズだ。
เรามาสู้กันเลยดีกว่า
で、俺がクズだとしてどうする？クズな俺をクズなお前が改心させるとでも？
残念だが、俺にはお前を変えられるだけのものが見つからない。もうお前にしてやれるのは
ฉันต้องจัดการนาย
死だけだ。
จบชีวิตแกซะ
来い。
เข้ามาเลย มา
では忍び組手始め。
มาเว้ย ได้สู้แล้วครับมา มันจะย้อนความหลังกันด้วย ไม่สนใจตอนนี้อยากสู้อย่างเดียว มาเลยนี่แหละเตะ ขวดไปทำอะไรล่ะมาชาร์จก่อนแป๊บหนึ่ง
だが覚悟を固めた以上。
ใจเย็นโอบิโตะ มา นี่นะโอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ทำไมถึงเก่งกาจอย่างเนี้ย
距離を取るか。
หายไปไหนวะ โอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหเก่งกาจ
これが現実だ。
โอเคเก่งมาก
消えろ。
มาเอาอีกเอาคืนเอาคืนบ้าง ไม่ให้ทำอยู่คนเดียวหรอก เอาไปพันปักษารุ่นทดลอง โอ้โหเอาเฮ้ยทำไมมาโอ้โหย้อนอดีตกันครับ มา นี่นะนี่นะ กูเก่งกว่าอยู่แล้วตอนอดีตนะ ไม่ต้องถาม
リンは俺の描く夢の中にいる。
มา พันปักษาโอ้โหผ่าครึ่งเลย
その考えが間違いだと
มาไม่ต้องหนี
お前
ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องหนีบอกเลย
毎回毎回やられてばっかりなのに。
โอ้โหเกือบแล้วเกือบได้ใช้ท่าแล้ว
お前のそういうところだけは認めてやるよ。
มา มาเว้ยโอ้ยโดนเตะ นี่นะนี่นะนี่นะ พันปักษารุ่นทดลองอีกแล้ว
やってやる。
โอ้โหเกือบไปยิงโดนแล้วนะ
これでも食らえ。
นี่ไงเอาไป
これしかできない。
โอ้โห
俺は俺のできることを。
มา โอ้ มาอุ้ย นี่นะนี่นะ หลบเก่งนักหลบเก่งใช่ไหม เอาไป ทีนึง ไม่ให้ไม่ให้โอ้ยโอ้ยโดนละโดนละ โอ้โห ฟาดกันเลยทีเดียว โอ้โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วโอ้โหหลบไม่ได้หลบไม่ได้กันเลยทีเดียวโอ้ เฮ้ยโหดไปไหม เฮ้ย เลือดเลือด ต้องใช้ท่าใหญ่โอ้โหไม่ได้อีก เอาหึงเรียบร้อยไป ไงล่ะ โดนท่านี้ไปเรียบร้อยแน่นอน ปับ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  พันปักษา รุ่นยิ่งใหญ่ซะด้วย โดนอีก ต้องโดนอีก เอาไปโอ้โหมันเกือบตายไปว่ะครั้งนี้น่าจะเดสมอลเล่แน่นอน มา ไม่เหรอวะโอ้ไม่วะ ยังไม่เดทนะฮะ ต้องชาร์จอีกว่ะ เรียบร้อย นึกว่าจะตายซะแล้ว จบสิ้นพิธี
終わりだよ、オビト。
ฉันก็สู้นายได้โอบิโตะ แรงบีเลยฮะเกือบตาย ประมาทไปหน่อยฮะ โทษที
この戦いは
นายก็ฆ่าฉันได้นี่
お前の勝ちでいい。だが
แต่
戦争の価値は譲らん。
กลับไปแล้วฮะมันกลับไปแล้ว กลับมา ทางฝั่งนี้กันครับ มาแล้ว เกือบตายกันเลยเดียว
待ちかねたぞ。
รอเวลานี้อยู่เลย
そろそろ俺を輪廻転生させる頃合いだ。
เหมือนไอ้มาดาระมันจะหักหลังแล้วฮะตอนนี้ ถึงเวลาแล้วครับโห
オビト、
โดนเซสึครอบงำแล้วฮะ
お前は俺を蘇らせるために手なずけておいた予備のス
จะกลายเป็นดาร์คเวเดอร์ของแท้ ดาร์คเวเดอร์ตัวพ่อนะครับ
ここからは俺の時間だ。
เอาแล้วไง โดนละ ลิน ตาเหลือกเลยทีเดียว
この感じはそういうことか。
ไปแล้ว หัวขาวแล้วอ่ะ โอ้มินาโตะไปฆ่าเลยล่ะ
先生。
อาจารย์
オビト。
โอบิโตะ
お前だったのか。
ทำไมเธอ
これは。
ทันหรือเปล่าวะ
飛来神のマーキングは決して消えない。それは教えてなかったね、オビト。
หลับไม่สบายนะโอบิโตะ RIP เหมือนมันยังไม่ตายนะผมว่า
あっけなかったな。あとはマダラを封印すればこの戦争も終わりだ。
เป็นไง จะเป็นเรื่องภายในจิตใจแล้วครับ โดนแย่งร่าง ทรมานจิมจิม ไปหมดแล้วฮะสมอง นะครับ
頑張れオビト。
สู้ๆกันนะโอบิโตะ ฉันเอาใจช่วยนายอยู่
ずっと応援してるからね。
โอ้โหต่อกลับเลยฮะ 7K ให้กำลังใจทีเดียวต่อกลับกันหมด ยังเหลือความเป็นโอบิโตะอยู่ ต่อกลับต่อกลับ ยังไม่ยอมฮะ
これは。
ยังไม่ตายเว้ย จะหัวเราะสะใจไปไหน
何をもって終戦と決めつける。裏切り者の同胞よ。
เอาแล้วไง อึดชิบหายเอโอบิโตะเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
気ぃつけろサスケ。あいつはもう今までのオビトじゃねえ。
どういうことだ。
マダラに操られてるのを振り払って、あいつは最初から
มันจะเป็นเพราะไอ้มาดาระนั่นแหละฮะ
ずっとこれになるために因を結んでた。
ไอเชี่ยเนี่ยตัวเดียวเลย โอ้โหกลายเป็นอะไรเนี่ย
多分十尾の力を吸い取る術だ。
なんだと。お前の言ってることが正しいのであれば。
奴は
อย่าบอกมันจะกลายเป็นร่างอะไรนะร่างเซียน ใช่ไหมใช่หรือไม่ เปล่งประกายดังดุจแสง
今のオビトは
นั่นไม่ใช่โอบิโตะแล้ว ว่าแล้วครับ ไม่ใช่ร่างเขาเรียกร่างสิบหางใช่ไหม ร่างแห่งความมืดครับผมดาร์คเวเดอร์ของแท้
十尾の人中力だってばよ。
ปรากฏตัว เรียบร้อยครับจบไปฮะ โอเคครับผมสั้นมากครับ part นี้แต่ก็มันน่าดู นะครับแม่ แตงบีกันเลยทีเดียว กากกาก <laughs> โอเคครับผม ปลดล็อกกัน นะครับ โอเคเดี๋ยว part หน้าค่อยมาเจอกันดีกว่าเนาะโอเคสำหรับ part นี้ครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักผมก็ไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะครับเพื่อติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับติดตามนารูโตะกันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับรักทุกคนนะฮะจุบุจุบุนะครับผม <laughs> จุปอกนะครับบ๊ายบาย